อันนี้คือชุดอะไรคะ
ทันจิโร่
<laughs> นี่นะคะ ตอนนี้ในร้านมีเสื้อคลุมเยอะมากเลยนี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะแม่เกดจะพาน้องเกลลี่ไปซื้อชุด
ชิโนบุนะคะ
เออเดี๋ยวแม่เกดนะคะจะแวะแวะมอเตอร์ไซค์พาน้องเกลลี่ไปซื้อชุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีชุดหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้นะคะดาบพิฆาตอสูรกำลังมาแรงเลยใช่ไหมเกลลี่
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีหรือเปล่าไปกันเลย
เลย
นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้น้องเกลลี่ถึงร้านนี้แล้วนะคะ ที่เขาขายเสื้อผ้ากันนะคะ นี่ตอนนี้เกลลี่จะเอาอะไรคะ
จะเอาชุดค่ะ
อ่า อันนี้เขาเรียกว่าชุดอะไร
ชุดชิโนบุ
ชิโนบุเหรอ โอเคนี่นะคะ มีหลายชุดมากเลยนะคะ เกลลี่จะเอาชุดดาบพิฆาตอสูรนะคะ แต่จะเลือกเป็นชุดนั้นนะคะ ทุกคน โอเค อ่า ตอนนี้เกลลี่ได้ชุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองใส่กัน อันนี้คือชุดอะไรคะ
ทันจิโร่
<laughs> แม่ไม่รู้จักสักอย่างเลยนะอันนู้นล่ะอันนู้นล่ะ
นี่เหรอ
เออ
จิยู
อะไรนะคะ
จิยู
ยูเหรอ อันนี้ล่ะคะ
เมซิโก
เนซุโกะอันนี้ล่ะคะ
อันนี้คุณแม่ค่ะ
<laughs> นี่นะคะ ตอนนี้ในร้านมีเสื้อคลุมเยอะมากเลยนี่ มีหลายแบบเลยใช่ไหมคะเกลลี่ อืม สวยมาก นี่ทุกคน ตอนนี้น้องเกลลี่ได้อะไรคะ
ได้ชุดมาแล้ว
อ่า ได้ชุดมาแล้วนะคะ แล้วก็แม่เกดซื้อชุดอันนี้ไปให้น้องธันวาด้วยนะคะ
นี่หมวก
แล้วก็แถมหมวกให้ด้วยใช่ไหมลูก
ค่ะ
เออ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะแล้วก็ไปแต่งตัวกัน โอเค
ค่ะ